ฉันพูดเลย
แม่คะ
ไม่มีคอนเทนต์ค่ะฉันเหนื่อยจริงร้อนจริงสุดๆไม่คิดว่าจะต้องเจอเรื่องอย่างนี้
แม่เป็นยังไงคะ
อันนี้ก็เหงื่อจริงค่ะ
รถก็จะชน
คุณคะถามจริงเถอะค่ะ
ค่ะ
เคยทำอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อย่าให้ป๊าป๊าเห็นนะป๊าช่วยแม่ด้วย อย่าให้ป๊าป๊าเห็นนะ
ทุกคนตอนนี้จอดอยู่ข้างทางก่อนค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเข็นถึงปั๊มแล้วมันร้อน
มันร้อนขอพักก่อนนะคะจะเป็นลม
แม่ขำแบบว่า
มันร้อนอ่ะ แล้วรถใหญ่เขาเยอะอ่ะรถมันเป็นสวนเลนเอาถนนให้เขาดู
ใช่ดิถนนมันก็เป็นแค่นี้
เนี่ยมันเป็นสวนเลนอ่ะเธอแล้วเราเข็น
พาเปิดโลกกว้างมาก
กว้างมากฉันจะบ้า
กินก๋วยเตี๋ยวเลยไหม
เราจะทำขนมจีน
เรามาซื้อ
เราพักเที่ยงเราไปเกี่ยวข้าว เราพักเที่ยงเกี่ยวข้าว
โชคดีเจอพี่กะทิ
กะทิเอ้ยลูกมารับนะเจี๊ยบกลับไปเถอะนะเจี๊ยบไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
กะทิไปซื้อน้ำมันมาให้เหรอใช่
เจ้าชายมาแล้วจ้าเจ้าชาย
อุ้ยพี่กะทิไปซื้อน้ำมันมาให้
กะทิ
อะไรนะลูก
เอาอ๋อโอเค
เอาน้ำมันมาโอเคโอ้ยพี่กะทิไปซื้อ
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
โอเคพี่กะทิไปซื้อน้ำมันให้แล้ว
ใช้หลาเส้นใหม่ดิบอกว่าซื้อ
โอ้ยเซ็นอีกแล้วกูนี่
เครดิตดี
เดี๋ยวเติมก่อน
คนมีเครดิต
น้ำมันหมดค่ะมูเจ้าขา โอ้ย
เดี๋ยวหาว่าคอนเทนต์เดี๋ยวหาว่าคอนเทนต์
ลูกๆเห็นคลิปแม่ยัง
มีกงมีควย
อุ้ยแสดงว่ามันหมดบ่อยแน่นอนมันถึงมีกลวยขนาดนี้
หมดผอมอ่ะ
แสดงว่าเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นบ่อยแน่นอนไม่งั้นมันไม่มีกลวยพร้อมขนาดนี้ แม่พีพาเปิดโลกพระเอกของเราอาลาไปใส่มาหนึ่งหัน
อยู่ร้านช่างไอครับ
อาลาอยู่ทั้งพี่
แม่นครับ
มาเห็นหยัง
มาเปลี่ยนล้อครับ
อ๋อมาเปลี่ยนล้อรถพอดี
แม่นครับ
พี่กะทิก็เลยมาเจอโอ้ยมาเจอเอ้ย
ถ้าไม่เจอกะทิยังไง ถ้าเราไม่เจอกัน
ใครขับคะนางบีครับ เออ
จะพาลูกมาเรียนรู้โลกกว้างปรากฏแม่กว้างกว่าค่ะ
ทีแรกเว้ย ทีแรกหนูนึกว่านางแกล้งเว้ยที่นางพูดว่าน้ำมันหมดทีแรกนึกว่านางแบบแกล้งอำมันดับจริงเว้ยดับเลยลงทุกคนลงค่ะเข็นรถอ้าวอะไรวะ
เข็นรถ มันนี่
เรียกลูกก็ไม่ทันลูกก็ขับนำไป
หลวงพ่อหรือเปล่าวะมันไปขับเมื่อเช้านี้แล้วมันขับมาจอดไว้อะ
คงรู้แหละว่าน้ำมันหมด
โหลูกอีหนอแตกมากไอหลวงพ่อมึงแสบมาก มีหน้าล่ะมันนั่งอยู่ในบ้าน
ใช่นั่งคนเดียวไม่เล่นเพราะไม่มีรถไง
โอ้โหแล้วแม่ก็ไม่รู้กูก็ไปขับมาอย่างมั่นใจ my god
พาลูกเรียนรู้โลกกว้างแม่กว้าง
หนูยังจำเสียงได้เลย
ดู
กว่า
แม่น้ำมันหมดน้ำมันหมด แล้วก็เรียกเจสสิก้าเจ
เรียกลูกลูกก็ไม่ได้สนใจนุ่นมาอีกแล้วนุ่นโอ้สงสัยเห็นไลฟ์เราหรือเปล่า
ไลฟ์หรอ มาช่วยกันใหญ่แล้วเอา
my god
โอ้ย
พระเอกมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้แก้วไอ้แก้ว เออ
พระเอกแล้วพระเอก
ทำไมมาช้านักล่ะเกือบเป็นลมอ่ะ น้ำมันหมดเข็นมานู่น
มา พูนเข็นมาจังแต่พูน
เข็นมาจากร้านค้าจ้า
ขำมีกรวย เออจริง แสดงว่ามันต้องรถคันนี้ประสบภัยบ่อย ไปสายนั้นไปซื้อขนมจีนเหรอ
มาช่วยใช่ไหม
ไปซื้อขนมจีนก็ได้